อัศจรรย์ธรรมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี้โตตรัสรู้ได้ยังไง ทำเริ่มเลยถึงขนาดนี้ตรัสรู้ได้ยังไงได้ไงไม่มีใครบอกใครสอนเลยตัดอยู่ๆก็ตรัสรู้ขึ้นมาแต่เราก็ทราบใน เรื่องของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้องสยัมภูรู้เองเห็นเองเสาะแสวงหาเองไม่ต้องมีใครครูสอนมันก็ทราบแต่เวลามาเจอเขาอย่างจังๆแล้ว อันนี้มันเลยเหนือทุกอย่างว่าอย่างพระพุทธเจ้ารู้ขึ้นมาได้ยังไงรู้ขึ้นมาได้ยังไงอัศจรรย์นะ ไอ้เรานี่ท่านสอนแทบเล่นแทบตาย มันก็ยังไม่ได้เรื่องในราวมันเพิ่งจะมาเจอกันเดี๋ยวนี้นั่นเนี่ยเราเป็นห่วงมากพี่น้องชาวไทยเราเป็นชาวพุทธนะ ขอให้มีหลักจิตหลักใจเถอะไม่งั้นมันจะลงจริงๆนะอย่าท้าทายพระพุทธเจ้าอย่าให้กิเลสท้าทายพาท้าทายพระพุทธเจ้านะจะจมแน่ๆนะ ไม่ได้ดิบได้ดีอะไรมนุษย์เราถ้าปราศจากธรรมเสียอย่างเดียวหาดีไม่ได้เลยนะ ถ้ามีความดีแล้วใครจะว่านายบาปก็ตามเถอะหัวใจไม่เป็นบาปพอ นายบุญติดคุกติดตารางอยู่เยอะ